Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หลังจากที่ผู้กำกับการจราจรเสนอกรรมการขนส่งทางบกทำใบขับขี่บิ๊กไบค์โดยกำหนดเงื่อนไขผู้ที่ต้องมีใบขับขี่ก็คือผู้ที่มีรถขนาด สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีใบรับรองจากบริษัทฝึกอบรมขับขี่บิ๊กไบค์ในการสอบปฏิบัติต้องนำบิ๊กไบค์มาสอบด้วย ซึ่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติเห็นชอบ ร่างกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถ และการต่อใบอนุญาตขับรถ แก้ไขเพิ่มเติมจากร่างที่สำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบพิจารณาแล้ว ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ และให้ดำเนินการต่อไปได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครม.เห็นชอบร่างกฎหมายเกี่ยวกับการแก้ไขหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขการขอและการออกใบอนุญาตขับขี่ และการขอต่ออายุและการอนุญาตให้ต่ออายุใบอนุญาตขับรถเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีสาระสำคัญเช่นกำหนดให้ใบรับรองแพทย์ที่จะนำมาประกอบการขอรับหรือขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ต้องแสดงให้เห็นว่าผู้นั้นไม่มีโรคประจำตัว หรือภาวะของโรคที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเห็นว่าอาจเป็นอันตรายขณะขับรถได้ อย่างไรก็ตามผู้ที่จะประสงค์ขับรถจักรยานยนต์ที่มีกำลังสูงอย่างบิ๊กไบค์หรือรถจักรยานยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป ต้องผ่านการอบรมและทดสอบการขับขี่ตามกฎหมายกำหนดเพิ่มเติม นอกจากนี้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบการต่ออายุใบอนุญาตขับรถทุกชนิด ทั้งนี้มีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งอาจทำให้ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนสร้างมาตรฐานสำหรับความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ รวมถึงลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียและทรัพย์สินเสียหายขึ้นได้